เรื่อง ทางกลับบ้านของหัวใจ ท้องฟ้ายามเย็นค่อยๆย้อมทุ่งนาเป็นสีทอง ลมอ่อนๆพัดกุ้นข้าวให้ไหว เหมือนกำลังทักทายใครบางคนที่เพิ่งกลับมา เขายืนเงียบๆ มองเส้นทางตรงหน้า เส้นทางที่เคยเดินจากไป พร้อมหัวใจที่คิดว่าตัวเองไม่พอ ไม่เก่ง และไม่มีค่าเหมือนคนอื่น หลายปีที่ผ่านมา เขาพยายามวิ่งให้เร็วที่สุด พยายามเก่งให้มากที่สุด พยายามพิสูจน์ตัวเองให้โลกเห็น แต่สุดท้ายเขากลับลืมสิ่งสำคัญไป เขาลืมว่าตัวเองก็มีสิทธิ์พัก มีสิทธิ์ผิดพลาด และมีสิทธิ์อ่อนแอ ลมพัดอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่แค่ความเย็นที่สัมผัสผิว แต่มันคือความอบอุ่นที่สัมผัสหัวใจ เขายิ้มเบาๆ ไม่ใช่เพราะทุกอย่างดีขึ้นแล้ว แต่เพราะเขาเริ่มยอมรับตัวเองมากขึ้น ชีวิตไม่ได้ต้องรีบชนะใคร แค่ไม่ทิ้งตัวเองและยังยืนอยู่ตรงนี้ ก็ถือว่าเก่งมากแล้ว และในวันที่หัวใจเหนื่อยล้า ทางกลับบ้านอาจไม่ใช่สถานที่ใด แต่อยู่ตรงที่เรายอมกอดตัวเองและให้อภัยตัวเองได้อีกครั้ง